สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพลังชีวิต สนทนาทางเสียงที่จะพาคุณไปสำรวจมิติของความรัก และความสัมพันธ์ในมุมที่คุณอาจไม่เคยขบคิดมาก่อน คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าความรักที่เคยหวานชื่นในวันแรก ๆ เมื่อเวลาผ่านไป เหตุใดมันจึงดูเหมือนจืดจางลง ความตื่นเต้นที่เคยมีให้กัน แปลเปลี่ยนเป็นความคุ้นชิน ความใส่ใจที่เคยเปี่ยมล้น กลับกลายเป็นความคาดหวัง และบางครั้งก็กลายเป็นความหงุดหงิดใจ ทำไมคำว่ารักที่เราเคยพูดให้กันอย่างเต็มปากเต็มคำถึงได้กลายเป็นคำที่หนักอึ้งและไร้ซึ่งความหมายเหมือนเดิม เราต่างถูกสอนมาจากนิทาน นิยาย หรือภาพยนตร์ว่า ความรักคือพรหมลิขิต คือการได้พบเจอคนที่ใช่ คือความรู้สึกมหัศจรรย์ที่จะคงอยู่ไปตลอดกาล แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง เรากลับพบว่าความรู้สึกเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เปราะบางและไม่เที่ยงแท้ เราทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กน้อย เราน้อยใจกันเพราะความไม่เข้าใจ เราผิดหวังจากความคาดหวังที่อีกฝ่ายไม่อาจตอบสนองได้ จนหลายครั้งเราอดตั้งคำถามกับตัวเองไม่ได้ว่า หรือแท้จริงแล้ว รักแท้ไม่มีอยู่จริง แต่ถ้าผมจะบอกคุณว่า ความรักที่ยั่งยืนและมีความสุขนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพรหมลิขิต หรือความรู้สึกเพียงอย่างเดียว แต่มันคือทักษะที่เราสามารถเรียนรู้และฝึกฝนได้ล่ะครับ ถ้าผมจะบอกว่ามีคู่มือการใช้งานหัวใจฉบับหนึ่ง ที่สืบทอดกันมานานกว่า 2,500 ปี ซึ่งสามารถเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่สั่นคลอนให้กลับมาแข็งแกร่ง และเปลี่ยนความรักที่เคยฉาบฉวย ให้กลายเป็นความผูกพันที่ลึกซึ้งและมั่นคงได้ คุณจะเชื่อไหมครับ คู่มือฉบับนั้นมีอยู่จริงครับ และมันถูกเรียกว่า พรหมวิหาร4หรือธรรมะของผู้เป็นใหญ่ ซึ่งเป็นหลักการปฏิบัติสำหรับจิตใจ 4 ประการ ที่เปรียบเสมือนเสาหลักทั้ง 4 มุม ที่จะค้ำจุนบ้านแห่งความสัมพันธ์ของเรา ให้คงอยู่ได้อย่างสง่างามและสงบสุข เสาทั้ง 4 ต้นนั้นประกอบด้วย เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา หลายท่านอาจเคยได้ยินคำเหล่านี้มาบ้างในฐานะหลักธรรมทางศาสนา แต่ในวันนี้เราจะไม่ได้มาศึกษาธรรมะในเชิงวิชาการ แต่เราจะมาถอดรหัส และนำหลักการทั้ง 4 นี้มาใช้เป็นเครื่องมือที่จับต้องได้จริง ในการเยียวยาและเสริมสร้างความสัมพันธ์ในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับคนรัก คู่ชีวิต ครอบครัว หรือแม้กระทั่งเพื่อนสนิท ในตอนแรกเราจะมาทำความรู้จักกับเสาต้นแรกทั้งสองต้น ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดของบ้านแห่งความรัก นั่นคือ เมตตาและกรุณาครับ เริ่มต้นกันที่เสาต้นแรก เมตตา เมื่อพูดถึงคำว่าเมตตา คนส่วนใหญ่มักจะแปลว่าความรัก แต่ความหมายของเมตตาในทางธรรมนั้น ลึกซึ้งและกว้างใหญ่กว่านั้นมากครับ เมตตาไม่ใช่ความรักแบบเสน่หา ไม่ใช่ความรักแบบมีเงื่อนไขที่ว่า ฉันจะรักเธอถ้าเธอดีกับฉัน หรือฉันรักเธอ เพราะเธอทำให้ฉันมีความสุข แต่เมตตาคือความปรารถนาดีอย่างบริสุทธิ์ใจ คือความต้องการให้ผู้อื่นมีความสุข โดยไม่มีเงื่อนไขและไม่หวังผลตอบแทน
มันคือความรู้สึกพื้นฐานที่อยากจะเห็นคนรักของเรายิ้มได้ อยากเห็นเขามีวันที่ดี อยากเห็นเขาสบายใจ นี่คือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของความสัมพันธ์ที่ดีครับ ลองถามใจตัวเองดูสิครับว่า ทุกวันนี้ความรู้สึกที่เรามีให้คนข้างๆ เป็นความรักที่อยากจะได้รับ หรือเป็นความเมตตาที่อยากจะมอบให้ ความรักที่ขาดเมตตาก็เปรียบเสมือนภาชนะที่รั่ว เราจะคอยเรียกร้องการเติมเต็มจากอีกฝ่ายอยู่เสมอ ทำไมเธอไม่โทรหาฉัน ทำไมเธอไม่จำวันสำคัญของเรา ทำไมเธอไม่เป็นอย่างที่ฉันต้องการ คำถามเหล่านี้คือสัญญาณของความรักที่เริ่มเห็นแก่ตัว คือความรักที่มุ่งเน้นแต่การเอา โดยลืมที่จะให้ แล้วเราจะฝึกฝนเมตตาในชีวิตประจำวันได้อย่างไร มันเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ครับ คือการตื่นเช้ามาแล้วมองหน้าคนรักของเรา แล้วคิดในใจว่า ขอให้เธอมีวันที่ดีนะ โดยไม่จำเป็นต้องพูดออกมาก็ได้ มันคือการที่เราตั้งใจฟังเขาเล่าเรื่องที่ทำงานอย่างใส่ใจ แม้ว่าเรื่องนั้นอาจจะน่าเบื่อสำหรับเรา มันคือการชงกาแฟให้เขาในตอนเช้า หรือการส่งข้อความไปให้กำลังใจในระหว่างวัน การกระทำเหล่านี้ไม่ใช่การทำเพื่อหวังให้เขามารักเรามากขึ้น แต่เป็นการทำเพราะเราอยากเห็นเขามีความสุขอย่างแท้จริง เมตตายังหมายถึงการมองเห็นข้อดีของกันและกันอยู่เสมอ ในวันที่เราทะเลาะกันหรือรู้สึกไม่พอใจในตัวเขา ลองพยายามนึกถึงสิ่งดีๆ ที่เขาเคยทำให้เรา นึกถึงคุณงามความดีที่เขามีอยู่ในตัว การทำเช่นนี้จะช่วยลดทอนอคติและความโกรธในใจเราลง และเปิดพื้นที่ให้ความปรารถนาดีได้กลับเข้ามาทำงานอีกครั้ง เมื่อเสาต้นแรกที่ชื่อว่าเมตตาตั้งอยู่อย่างมั่นคงแล้ว มันจะนำทางเราไปสู่เสาต้นที่สองโดยอัตโนมัติ นั่นคือ กรุณา ถ้าเมตตาคือการอยากให้เขามีความสุข กรุณาก็คือการอยากให้เขาพ้นจากความทุกข์นั่นเอง ในทุกความสัมพันธ์ ย่อมมีวันที่ใครคนหนึ่งต้องเผชิญกับความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นความเครียดจากการงาน ปัญหาสุขภาพ ความผิดหวัง หรือความเศร้าโศกเสียใจ กรุณาคือเครื่องมือที่จะช่วยประคับประคองความสัมพันธ์ให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดไปได้ สิ่งสำคัญที่เราต้องเข้าใจคือ กรุณาไม่ใช่ความสงสารนะครับ ความสงสารคือการมองจากที่สูงลงไป แล้วรู้สึกว่าเธอน่าสมเพชจัง ซึ่งอาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกแย่ลงไปอีก แต่กรุณาคือการที่เราลงไปยืนเคียงข้างเขาในระดับเดียวกัน คือเราพร้อมที่จะเปียกฝนไปกับเขา คือเราพร้อมที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยพยุงเขาขึ้นมาด้วยความเข้าใจ ลองนึกภาพตามนะครับ วันที่คนรักของคุณกลับบ้านมาด้วยสีหน้าเคร่งเครียด แล้วเล่าว่าเขาทำงานผิดพลาดครั้งใหญ่ ปฏิกิริยาที่ขาดกรุณาอาจจะเป็นการซ้ำเติม ฉันบอกแล้วใช่ไหม หรือการเมินเฉย อย่าเอาเรื่องเครียดเข้าบ้านได้ไหม ซึ่งจะยิ่งผลักไสให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวและหมดหนทาง แต่ปฏิกิริยาที่เปี่ยมด้วยกรุณาคือการเข้าไปนั่งข้างๆ รับฟังอย่างสงบ ไม่ตัดสิน และอาจจะพูดเพียงแค่ว่า ไม่เป็นไรนะ ฉันอยู่ตรงนี้ หรือเธอเหนื่อยมากเลยใช่ไหม มีอะไรให้ฉันช่วยได้บ้าง การกระทำเพียงเล็กน้อยนี้สามารถเปลี่ยนนรกในใจของเขาให้กลายเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยได้ การฝึกกรุณาคือการฝึกที่จะเป็นที่พักพิงทางใจให้กันและกัน คือเราพร้อมที่จะรองรับอารมณ์ด้านลบของอีกฝ่าย ด้วยความอดทนและความเข้าใจ คือเรามองความทุกข์ของเขาเป็นเหมือนความทุกข์ของเราเอง และพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อช่วยบรรเทาความทุกข์นั้นให้เบาบางลง
เมื่อบ้านแห่งความสัมพันธ์ของเรามีทั้งเสาแห่งเมตตาที่คอยปรารถนาให้กันมีความสุข และเสาแห่งกรุณาที่คอยช่วยเหลือกันในยามทุกข์ บ้านหลังนั้นย่อมเป็นบ้านที่อบอุ่นและมั่นคงอย่างแน่นอนครับ แต่นี่เป็นเพียงแค่ครึ่งทางของการสร้างบ้านที่สมบูรณ์เท่านั้น เพราะในโลกแห่งความเป็นจริง ความสัมพันธ์ไม่ได้มีแค่ด้านของความสุขและความทุกข์เท่านั้น แต่มันยังมีอีกสองมิติที่ซับซ้อนและท้าทายความรู้สึกของเราอย่างยิ่งยวด นั่นคือความสำเร็จและความล้มเหลวของอีกฝ่าย ซึ่งมักจะปลุกปีศาจในใจเราที่ชื่อว่าความอิจฉาริษยา และความต้องการที่จะควบคุมให้ตื่นขึ้นมา แล้วเราจะรับมือกับความรู้สึกเหล่านี้ได้อย่างไร เราจะยินดีกับความสำเร็จของคนรักได้อย่างไร ในวันที่เรากำลังล้มเหลว และเราจะปล่อยวางให้เขาได้เรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองได้อย่างไร โดยที่เราไม่เข้าไปบงการชีวิตเขา คำตอบของคำถามเหล่านี้ ซ่อนอยู่ในเสาหลักอีกสองต้นที่เหลือ มุทิตา และอุเบกขา ซึ่งเป็นเครื่องมือขั้นสูงที่จะช่วยยกระดับความรักของเราให้กลายเป็นความผูกพันทางจิตวิญญาณที่แท้จริง นี่คือความลับที่เราจะมาไขปริศนากันในตอนต่อไปครับ ดนตรีปิดรายการค่อยๆดังขึ้นและจบลง
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับกลับสู่รายการ รักเป็นด้วยพรหมวิหาร 4 ครับ ในตอนที่แล้วเราได้ร่วมกันสร้างบ้านแห่งความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งขึ้น โดยเสาหลักสองต้นแรก นั่นคือ เมตตา หรือความปรารถนาดีให้คนรักมีความสุข และกรุณา หรือความปรารถนาที่จะช่วยให้เขาพ้นจากความทุกข์ ซึ่งเป็นรากฐานที่ทำให้บ้านของเราเป็นพื้นที่ที่อบอุ่นและปลอดภัย แต่ดังที่ได้ทิ้งท้ายไว้ การสร้างบ้านที่สมบูรณ์นั้นต้องการเสาหลักครบทั้ง 4 มุม วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเสาอีก2ต้นที่เหลือ ซึ่งเปรียบเสมือนเคล็ดวิชาขั้นสูง ที่จะช่วยยกระดับความรักของเรา ให้กลายเป็นความผูกพันทางจิตวิญญาณที่แท้จริง นั่นคือ มุทิตาและอุเบกขา เริ่มต้นกันที่เสาต้นที่ 3 มุทิตา คำว่ามุทิตา แปลอย่างตรงไปตรงมาว่า ความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี หรือการมีความสุขไปกับความสุขและความสำเร็จของผู้อื่นอย่างจริงใจ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว มุทิตาอาจจะเป็นสิ่งที่ฝึกฝนได้ยากที่สุดสำหรับมนุษย์เรา เพราะมันต้องต่อสู้โดยตรงกับกิเลสที่ทรงพลังอย่างความอิจฉาริษยา เราอาจจะยินดีกับความสำเร็จของคนแปลกหน้าได้ไม่ยาก แต่กับคนใกล้ตัวกับคนรักของเราเอง มันกลับเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนอย่างน่าประหลาดใจ ลองจินตนาการดูสิครับ ในวันที่คุณกำลังรู้สึกว่าหน้าที่การงานของตัวเองย่ำแย่อยู่กับที่ แต่คนรักของคุณกลับมาบอกข่าวดีว่า เขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้น ในใจของคุณมีความรู้สึกใดเกิดขึ้นก่อนกัน ระหว่างความยินดีอย่างบริสุทธิ์ใจ หรือความรู้สึกเล็กๆ ที่ทิ่มแทงในใจว่า แล้วฉันล่ะทำไมฉันไม่โชคดีเหมือนเขาบ้าง ความรู้สึกนี้ไม่ใช่เรื่องผิดปกติครับ มันเป็นธรรมชาติของปุถุชน แต่หากเราปล่อยให้ความรู้สึกนี้เติบโตขึ้น มันจะกลายเป็นยาพิษที่ค่อยกัดกร่อนความสัมพันธ์ของเราโดยไม่รู้ตัว ความสำเร็จของอีกฝ่ายจะกลายเป็นสิ่งที่คอยตอกย้ำความล้มเหลวของเรา คำพูดแสดงความยินดีของเราจะกลายเป็นเพียงลมปากที่ไร้ซึ่งความจริงใจ และจะเกิดกำแพงบางๆที่มองไม่เห็นขึ้นมากั้นระหว่างเราสองคน มุทิตาคือยาถอนพิษขนานเอกของความอิจฉาริษยาครับ มันคือการฝึกปรับมุมมองของเราใหม่ จากการมองความสำเร็จของเขาเป็นเรื่องของเขากับฉัน มาเป็นการมองว่ามันคือความสำเร็จของเรา เมื่อคนรักของเราประสบความสำเร็จ นั่นหมายความว่าทีมของเราแข็งแกร่งขึ้น บ้านของเรามั่นคงขึ้น ความสุขของเขาคือความสุขของเรา
การฝึกมุทิตาคือการที่เราเข้าไปสวมกอดเขาแล้วพูดว่า ฉันภูมิใจในตัวเธอจริงๆ ด้วยความรู้สึกจากใจจริง คือการที่เราเฉลิมฉลองความสำเร็จของเขาราวกับว่ามันเป็นความสำเร็จของเราเอง คือการที่เราเป็นกองเชียร์อันดับหนึ่งของกันและกัน การมีมุทิตาต่อกันจะเปลี่ยนความสัมพันธ์จากการแข่งขันมาเป็นการร่วมมือกัน จะเปลี่ยนจากความอิจฉามาเป็นการสนับสนุนซึ่งกันและกัน และจะทำให้บ้านแห่งความรักของเราไม่ได้มีแต่ความอบอุ่น แต่ยังมีบรรยากาศของความชื่นชมยินดี และความภาคภูมิใจในกันและกันอีกด้วย และแล้วเราก็เดินทางมาถึงเสาหลักต้นสุดท้าย เสาต้นที่ลึกซึ้งและถูกเข้าใจผิดมากที่สุด นั่นคือ อุเบกขา หลายคนมักจะเข้าใจว่า อุเบกขาคือความเฉยเมย คือความไม่รู้สึกอะไรเลย คือความเย็นชา แต่แท้จริงแล้วนั่นคือความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนอย่างสิ้นเชิงครับ อุเบกขาในพรหมวิหารสี่ไม่ใช่ความเฉยเมย แต่คือความวางใจเป็นกลาง คือมีจิตใจที่มั่นคง ไม่เอนเอียงไปตามอารมณ์ที่ขึ้นลง คือการมองเห็นทุกสิ่งตามความเป็นจริงด้วยปัญญา ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพ เมตตา กรุณา และมุทิตา คือเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนเรือแห่งความสัมพันธ์ไปข้างหน้า ส่วนอุเบกขาก็คือสมอเรือและหางเสือที่คอยประคับประคองเรือให้มั่นคง ไม่โคลงเคลงไปตามคลื่นลมและพายุที่ถาโถมเข้ามา อุเบกขาในความสัมพันธ์แสดงออกมาได้หลายมิติครับ มิติแรกคือการวางเฉยต่อคำนินทาและคำสรรเสริญ ไม่ว่าใครจะพูดถึงคู่ของเราในทางที่ดีหรือไม่ดี เราจะยังคงมีใจที่ตั้งมั่นอยู่บนความจริงที่เราสัมผัสได้เอง ไม่ดีใจจนเกินไปเมื่อมีคนชม และไม่ทุกข์ใจจนเกินไปเมื่อมีคนติ มิติที่สองคือ การเคารพในกรรมของแต่ละคน นี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดครับ อุเบกขาคือการเข้าใจว่าเราทุกคนต่างมีเส้นทางชีวิตเป็นของตัวเอง เราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคนรักได้ เราไม่สามารถแก้ปัญหาทุกอย่างให้เขาได้ และเราไม่สามารถปกป้องเขาจากความทุกข์ทั้งปวงได้ สิ่งที่เราทำได้คือการให้ความรัก เมตตา ให้การสนับสนุน กรุณา และให้กำลังใจ มุทิตา แต่สุดท้ายแล้ว เขาต้องเป็นคนตัดสินใจและรับผิดชอบต่อการกระทำของเขาเอง การขาดอุเบกขาจะทำให้ความรักของเรากลายเป็นความพยายามที่จะควบคุม เราจะเข้าไปกะเกณฑ์ชีวิตเขา เธอต้องทำอย่างนั้นสิ ทำไมเธอไม่เชื่อฉัน ความปรารถนาดีของเราจะแปรเปลี่ยนเป็นความอึดอัด และความสัมพันธ์จะกลายเป็นเหมือนกรงขัง
อุเบกขาคือการให้พื้นที่ว่างระหว่างกันและกัน คือการที่เราเชื่อมั่นในศักยภาพของเขา และปล่อยให้เขาได้เรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองบ้าง คือการที่เราสามารถยืนดูเขาเผชิญปัญหาได้ด้วยใจที่สงบ โดยรู้ว่านี่คือบทเรียนที่เขาต้องผ่านไปได้ด้วยตัวของเขาเอง
บทสรุป บ้านที่สมบูรณ์แห่งรัก เมื่อเสาทั้งสี่ต้น เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา ได้รับการตั้งขึ้นอย่างมั่นคงแล้ว บ้านแห่งความสัมพันธ์ของเราก็จะสมบูรณ์อย่างแท้จริง เมตตาทำให้บ้านหลังนี้อบอวลไปด้วยความปรารถนาดี กรุณาทำให้บ้านหลังนี้เป็นที่พักพิงที่ปลอดภัยในยามทุกข์ มุทิตาทำให้บ้านหลังนี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความชื่นชมยินดี และอุเบกขาทำให้บ้านหลังนี้ตั้งอยู่อย่างมั่นคง ไม่ว่าพายุอารมณ์จะรุนแรงเพียงใด นี่คือการปลดล็อกความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับความรักครับ ความรักที่ยั่งยืนไม่ใช่ความรู้สึกที่เราต้องวิ่งไล่ตาม แต่เป็นการปฏิบัติที่เราต้องลงมือสร้างขึ้นมาด้วยความเข้าใจ มันเป็นกิริยาไม่ใช่คำนาม และพรหมวิหาร4ก็คือไวยากรณ์ของกริยาที่ชื่อว่ารักนั่นเอง สุดท้ายนี้ผมอยากฝากคำถามให้ทุกท่านได้กลับไปขบคิดกับความสัมพันธ์ของตัวเองว่า วันนี้เสาหลักในบ้านของคุณต้นไหนที่แข็งแรงดีอยู่แล้ว และเสาต้นไหนที่ต้องการการดูแลซ่อมแซมเป็นพิเศษ ขอเพียงแค่เราเริ่มต้นลงมือดูแลบ้านของเราในวันนี้ ผมเชื่อว่าความรักที่แข็งแรงและมีความสุขอย่างแท้จริง จะไม่ใช่เพียงแค่
ความฝันอีกต่อไปครับ